นั่งเฮ็ดงานอยู่ก็ใจจดใจจ่อแต่นำแนวเดียวๆนี่ล่ะ ยามใดน้อสิห้าโมงแลง ยามใดน้อสิห้าโมงแลง ท้องก็ฮ้องจอกจอกอยู่ มื้อนี้คนอื่นเขาก็สิใจจดใจจ่อแต่ตอนสี่โมงแลงแหละว่าเขาสิได้เฮหรือสิได้ฮา หากแต่ว่าคนจั่งโสระยานี่บ่แม่นแนวเฮแนวฮาดอกจ้า ก็สิเป็นแนวสายกินแหน่จักหน่อย เลิกการเลิกงานมาห้าโมงแลงโสระยาก็ฟ้าวชวนคุณชายมาย่างเลาะเล่นตลาดเลยจ้า เมนูสินำเหนอมื้อนี้ก็สิบ่มีในหัวเลยเด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้สิย่างตรงดิ่งไปหาร้านน้ำเต้าหู้เลย แต่ก่อนอื่นก่อนสิฮอดร้านน้ำเต้าหู้โสระยาก็สิมาหาแวะร้านนี้ซะก่อน หาซื้อแนวอยากแนวกินไปอัดตู้เย็นไว้ แวะร้านนี้ก็สิบ่ได้หยังดอกเด้อจ้า ก็สิได้เส้นเล็กได้เกี๊ยวแล้วก็ได้ลูกชิ้น เกี๊ยวนี่ก็อยากกินมาตั้งแต่โดนๆแล้วล่ะ หากแต่ว่าบ่มีโอกาสได้ทอดกินจักเทื่อ ก็เนื่องจากว่าโสระยาบ่มัก บ่แม่นว่าบ่มักดอกพี่น้อง โสระยาบ่ถนัดแนวทอด ทอดยามใดบ่เคยสำเร็จจักเทื่อก็เลยบ่อยากสิทอดนั่นนะ จ่ายค่าเสียหายแล้วเรียบร้อย นี่ล่ะแนวอยากแนวกินที่ตั้งหน้าตั้งตารอมาหมดมื้อ ใจจดใจจ่อแต่นำแนวแนวเดียวนี่ล่ะ ถ้ามื้อนี้คุณชายบ่พาออกมาตลาดนี่มีเรื่องแน่นอนเลย โสระยาว่า น้ำเต้าหู้สี่ถุงเบาๆว่าซั้น ได้น้ำเต้าหู้แล้วคุณชายเพิ่นก็สิมาแวะร้านของหวานเพิ่นคือเก่านี่ล่ะจ้า ของหวานในมื้อนี้ที่เพิ่นได้ก็เป็นถั่วเขียวหนึ่งถุง ก็สิมาแวะร้านผักต่อเด้บัดทีนี้ ผักร้านนี้โสระยาก็ว่ามันถูกดีเนาะจ้า ก็เลยจัดมาเลยแบบจุกหลายอย่างหลายแนวค่ะ ขนาดถุงบักใหญ่น่ะสามสิบบาทเด้นะ มีถั่วพูมีบักแตงแล้วก็บักเขือ นี่เห็นบ่มื้อใดบ่ได้เอารถใหญ่ออกมานี่ของเต็มหน้ารถอาญะเลย พอกลับมาฮอดห้องฮอดหอโสระยาก็ฟ้าวมาหาล้างถ้วยล้างชามเลยจ้า ล้างถ้วยล้างชามแล้วเรียบร้อย โสระยาก็เลยว่าสิมาลองอบเกี๊ยวเบิ่งว่ามันสิสำเร็จบ่ ก็เพราะว่าเจ้าของเคยซื้อมาทอดแล้วถ้ามันบ่ไหม้มันก็เป็นอีหยังสักอย่างที่มันบ่ปกติคือคนอื่นเขาเฮ็ดนั่นนะ โสระยาก็เลยว่ามาลองเบิ่งวิธีใหม่เบิ่ง อย่าหามันเป็นตากินกว่าทอด ก็สิปรับอุณหภูมิจักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาพู้นล่ะ สามนาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกมาจิ้มๆเบิ่งมันคือเป็นข้าวหลอแคแลจั่งซี้ล่ะ มันบ่มีความกรอบเลยพี่น้อง มันนิ่มๆ เบิ่งทรงแล้วการอบนี่คือสิบ่ได้เรื่อง คือสิบ่เข้าท่าดอก ก็สิฟ้าวเข้าครัวมาตั้งกระทะทอดอย่างไวเลยจ้า เบิ่งโสระยาก็สิเอาอันที่ว่าอบไว้แหละมาทอดซะก่อน หน้าตามันก็สิประมาณนี้เลย เอาลองแผ่นใหม่ลงไปเบิ่งทอดมันสิเป็นจั่งใด โอ้ มันก็กรอบมันก็ฟูดีตัวนี้ คือคือเข้าท่าดีอยู่ การทอดเกี๊ยวของโสระยามื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปหนึ่งระดับ หน้าตาอาจสิบ่สวยงาม ขอแค่กรอบแล้วก็บ่ไหม้ก็พอแล้ว แผ่นแรกผ่านไปแผ่นสองแผ่นสามก็ตามมาอย่างไวเลยจ้า เอาทอดไปทอดมามันก็ม่วนมันก็เพลินดีตัวนี้ ป๊าดติโททอดม่วนทอดเพลินหลายเบิ่ง เกี๊ยวได้ถ้วยบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิใส่เป็นน้ำจิ้มไก่เด้อจ้า ก็เพราะว่าโสระยาไปแวะบิ๊กซีมินิแล้วมันมีแต่น้ำจิ้มไก่แม่พี่น้อง และอีกอย่างอันนี้มันก็ลดราคา โสระยาก็ฟ้าวหยิบอย่างไวเลยจ้า ซื้อเกี๊ยวมาห่อหนึ่งนี่ก็ทอดได้หลายเทื่อเติบอยู่เด้อ ถ้าทอดหมดห่อนี่ก็คือสิห่างหายไปดนอยู่ดอก ที่โสระยาทอดออกมานี่เศษหนึ่งส่วนสี่เด้นี่นะ สำหรับคลิปนี้โสระยาก็บ่ได้เฮ็ดแนวอยากแนวกินสู่พี่น้องเบิ่งดอกเด้อจ้า ก็เนื่องจากว่าพากันไป ย่างเลาะเล่นตลาดโสรยาก็จัดน้ำเต้าหู้ไปสองถุงกินแบบจุกเลยก็บ่หิว
โซ เขา
ส่วนคุณชายเพิ่นก็ได้แนวอยากแนวกินเพิ่น เพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องเฮ็ดดอกแนวกินนั่นมาจากตลาดก็จนว่ามืดว่าค่ำ
กลับ
เพราะว่าจากหอโสรยาไปฮอดตลาดน่ะก็ไกลเติบประมาณสิบโลพู้นล่ะจ้าพี่น้องแต่ว่าไปตลาดโสรยาก็บ่ได้ไปดู๋เนาะจ้า
ก็ ประ น้อง
อาทิตย์หนึ่งก็ไปเทื่อหนึ่งสองเทื่อนี่ล่ะ